Woody Show สัปดาห์นี้พิเศษสุดๆ เพราะนี่คือการกลับมาอีกครั้งบนช่อง เจ็ด เอช ดี ของนางเอกสาวสวยเชียร์ทิฆัมพร
ตื่นเต้นไหมครับกลับมาช่องเจ็ด
ตื่นเต้นค่ะ มันก็เป็นอะไรที่เออเราก็คิดถึงเนาะ
อืม
เธอกลับมาพร้อมสถานะหัวใจที่เป็นสีชมพู ควงแฟนหนุ่มนอกวงการมาเปิดหมดเปลือก
ชื่อบิ๊กนะครับโตมาจากเมืองนอกนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเมืองไทยสักประมาณห้าปี
ครับ
เนี่ยกลับมาก็ได้ดีเลย
ทุกเรื่องราวอุปสรรคต่างๆ แบบที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน
ระหว่างที่เชียร์คิดว่าเขาจะเป็นแค่เพื่อนแต่ในมุมของบิ๊กตามจีบเป็นระยะเวลาสองปีครับทำไมถึงสู้จังเลยครับคุณบิ๊ก
ค่ะ ก็บอกเลยว่า มันเหมือนแบบเราสวยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
นอกจากนั้นจะมีการเผยมุมลับๆ ที่เชียร์เองก็ไม่เคยรู้จักแฟนหนุ่มมาก่อน
บิ๊กจดทุกอย่างที่เกี่ยวกับเชียร์ไว้ในโทรศัพท์
จริงเหรอ
เชียร์รู้มาก่อนไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ห้าโมงเย็นวันเสาร์นี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี